ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า
มัวกัน
พี่น้องครับ พระเยซูเจ้าพูดถึงพี่น้องสองคนคือมาธากับมาริยาเนี่ย พระองค์พร้อมกับบรรดาศิษย์มาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แล้วก็ สตรีผู้หนึ่งชื่อมาธารับเสด็จพระองค์ที่บ้าน นางมีน้องสาวชื่อมารีนั่งอยู่แทบพระบาทของพระองค์ คอยฟังพระวาจาของพระองค์ ส่วนมาธากำลังยุ่งอยู่กับการปฏิบัติรับใช้ ยังมีการทูลอีกว่าพระเจ้าข้าพระองค์ไม่ทรงสนพระทัยหรือที่น้องสาวปล่อยดิฉันคนเดียวให้ปฏิบัติรับใช้พระองค์ ยังบอกอีกขอพระองค์บอกเขาให้มาช่วยดิฉันบ้าง และแทนที่จะได้รับคำตอบที่ ถูกใจพระองค์ก็บอกว่า มาธามาธาเธอเป็นห่วงและวุ่นวายหลายสิ่งนัก สิ่งที่จำเป็นมีเพียงสิ่งเดียว มารีได้เลือกเอาส่วนที่ดีที่สุด ที่ไม่มีใครเอาไปจากเขาได้ พี่น้องครับ ดูแล้วคล้ายๆกับเรา มีตัวละครอยู่สอง แล้วก็ ถ้าจะจำแนกออกไปก็บอกว่ามารีเป็นคนดีส่วนมาธาเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า พระเยซูเจ้าไม่เห็นคุณค่าของการทำงานของมาธาหรือเปล่า ถึงได้พูดประโยคนี้ แต่เราต้องเข้าใจนะครับ พระเยซูเจ้าพยายามเตือนมาธา ว่า มาธานั้นเป็นห่วงเป็นใยหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่จำเป็น กระนั้นก็ตามพระองค์ก็ไม่ได้บอกว่าพระองค์ไม่ได้เห็นคุณค่าของความรักการต้อนรับของมาธาเลย เพียงแต่บอกกับมาธาว่า ยังมีทางที่วิธีที่ดีที่สุด กว่านั้นอีกที่จะต้อนรับพระองค์ ในฐานะที่ พระองค์เป็นแขก ในบ้านของมาธาเนี่ย ก็คือวิธีการที่ มาริยาเป็นคนที่ ได้เลือกแล้ว เราจะอาจอาจจะบอกได้ว่าสองตัวละครเนี่ยอาจจะเป็นตัวแทนพวกเรานะครับ เอ่อ เขา ผ่าน กระบวนการของชีวิตฝ่ายจิตก็คือว่า มารธา เป็นบุคคลหนึ่งที่ ต้องการที่จะให้พระเจ้าให้มากที่สุด เหมือนกับว่าบางคนเนี่ย ก็ต้องการที่จะหาของขวัญมาให้พระเจ้าให้มากทุกทุกวัน ก็เป็นวิธีการที่เขาจะกระทำ ผ่านงานมากมาย จะเป็นงานของเมตตาจิตหรือของการไปหาคนมาพบพระองค์หรือจะผ่านทางคำภาวนาหรือว่าการอุทิศตนเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ต้อง ลงทุนลงแรงแล้วก็ต้องเสียเวลา อันนี้เป็นขั้นที่หนึ่ง แต่ขั้นที่สองนี่เราก็จะเห็นว่า ชีวิตจิตที่นิ่งๆนั้นก็คือมารีเนี่ย คือ เราต้องเข้าใจว่าพระเยซูเจ้านั้น มีอะไรที่จะให้เรามากกว่าที่เราสามารถให้พระองค์ พวกเราเลียนแบบอย่างของมารี เมื่อเราเข้าใจถ่องแท้ว่า พระเยซูเจ้าต้องการหัวใจของเรามากกว่าที่จะต้องการของขวัญจากเรา มี สันติสุข ที่แท้จริงในหัวใจของเรา เมื่อ เราจะ สนใจใยดีในการที่จะอุทิศตนเองให้แก่พระเจ้าให้แก่พระวาจาของพระองค์พี่น้องครับในโลกแห่งความวุ่นวาย สับสนบางที การปฏิบัติความเชื่อของเราก็ไม่เหมือนเดิมมีเวลาให้พระน้อยมากบางทีก็บอก เอาของไปถวายแล้วไงวันอาทิตย์น่ะจะมาสวดภาวนาอีกมากมายทำไม ต้องดูให้ดีนะครับว่า สิ่งไหนที่พระเป็นเจ้าต้องการพระองค์ต้องการที่จะอยู่ใกล้ชิดกับเราเหมือนพ่อกับลูกส่วนอย่างอื่นที่จะถวายนั้นไม่ได้ห้ามแต่ต้องดูว่าความสำคัญอยู่ตรงไหนถ้าเอาเปลือกเป็นแก่นแก่นเป็นเปลือกนี่ก็แย่เลยนะครับเราจะต้องมองว่าสิ่งที่พระเป็นเจ้าชอบมากที่สุดก็คือ การที่พระองค์อยู่กับเรามากกว่าการที่เราจะหาสิ่งต่างๆมาโยนให้แล้วก็บอกเนี่ยพระองค์ลูกให้พระองค์แค่นี้มากแค่นี้หรือยังไงก็แล้วแต่ ดังนั้นเราจึงเรียนรู้จากการที่ดำรงชีวิตแบบมารีก็คือ ฟังพระองค์พูด พี่น้องฟังพระองค์พูดหรือยังล่ะ พอมีโอกาสได้ไปพูดให้ครูคำสอนอยู่ที่ทางโคราชเนี่ยก็ได้บอกว่าการภาวนาของเรานั้น มันประกอบด้วยสองอย่างก็คือพูดกับพระองค์และฟังพระองค์พูด อย่างที่หนึ่งนั้นพูดกับพระองค์พี่น้องก็เรียนรู้มาตั้งแต่นานแล้ว แต่อย่างที่สองฟังพระองค์พูดเนี่ยพี่น้องหลายคนก็รู้สึกว่าเมื่อพูดถึงสิ่งนี้แล้วก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจว่าเอ๊ะฟังอะไรก็ฟังพระคัมภีร์ที่พี่น้องมีไงครับ หนังสือพระคัมภีร์ที่แจกไว้ให้พี่น้องได้อ่านเพื่อให้พระเป็นเจ้าพูดกับพี่น้องนั้นน่ะขอให้ใช้เวลาวันละสักห้านาทีสิบนาที ยิ่งพี่น้องอ่านมาก พี่น้องก็จะอยู่ใกล้ชิดกับพระเป็นเจ้ามากขึ้น และพี่น้องจะรู้สึก ว่าการเดินทางนี้ มันมีความหมาย ก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรแก่พี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์